สบายดี สบายดี สวัสดีจ้า ทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับหมู่เฮาสามสาวสามคนเด้อจ้าเด้อเนาะ EP นี้ก็อาจสิเห็นซ้ำๆกันแน่ เพราะว่าหมู่เฮากำลังจะพากันไปเที่ยวสามคนเอื้อยน้องทุกคน แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิพากันไปเที่ยวไสนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาเนาะ ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากช่องน้องบังออน Channel น้องบัวนี Channel เด้อจ้าเด้อ FC ของสาวแพรวาเด้อจ้า คลิปนี้นะทุกคน สาวลาวเที่ยวไทยเนาะ เดือนละครั้ง <laughs> เดือนละครั้งที่หมู่เฮาสิให้รางวัลตัวเองทุกคน แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ได้เบิ่งสถานที่สวยๆงามๆของประเทศไทย และก็ได้เบิ่งไลฟ์สไตล์ชีวิตแม่บ้านคนลาวเนาะทุกคนในไทย ว่าวันหยุดหมู่เฮาพากันไปเที่ยวไสแหน่ ให้ความสุขตัวเองแหน่ แล้วก็เฮ็ดคอนเทนต์อิหยังต่างๆเนาะทุกคน เพื่อสิได้แปลกใหม่ เพื่อสิบ่ได้ซ้ำซากอย่างที่ FC บางคนบางท่านเพิ่นแนะนำมานะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยที่ใช้คำไม่พูดเนาะ คำพูดไม่เพราะ เพราะว่ามันก็แม่นตามที่ FC เพิ่นบอกเลยทุกคนว่าคอนเทนต์หมู่เฮามันก็คือเก่าคือเดิมเนาะ เพราะว่าหมู่เฮาบ่ได้ไปไส แต่นี่ก็เลยสิเป็นแบบคลิปนี้ก็สิพากันเที่ยวตะลุยนะทุกคนเนาะ
ตะลุยเที่ยว
แม่น ตะลุยเที่ยว ไปเลย ไปชมกันเลยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไป ก่อนแรกเราก็คือจะเดินออกจากหมู่บ้านก่อนนะทุกคน ว่าเราจะไปจุดไหนและจุดไหน โอเคนะคะ ไปเจอกันค่ะ EP แรกคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันเลย ไปเลยจ้า คลิปนี้เราจะเห็นกันสามคนพี่น้องนะ เพราะว่าเรากำลังเดินทางออกจากหมู่บ้านเด้อจ้าเด้อเนาะ เฮาก็ย่างเอาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ขี่รถนะ เพราะว่าเฮาสิได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม ไลฟ์สไตล์ชีวิตแม่บ้านคนลาวในไทยเนาะ เพราะว่ากะชิวๆทุกคน วันหยุด หรือว่าให้กำลังใจตัวเองเนาะ ในอาทิตย์ละครั้งจ้า บ่แม่นอาทิตย์ละครั้งนะทุกคน เดือนละครั้ง แต่ว่าเราหยุดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนาะ แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจตัวเองอะ คือเดือนละครั้งนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆ จุดหมายของเรานะทุกคน ที่หมู่เฮาสิไป ณ ตอนนี้อาจจะเป็นบิ๊กซี โอ้ย ผักเกษตร
มันบ่แม่น
อ้าว ไม่ใช่เหรอ คิดว่าผักเกษตร <laughs> จุดหมายของเฮาที่หมู่เฮาสิไปตอนนี้คือบิ๊กซี เพราะว่าหมู่เฮาสิพากันไปกินข้าว เพราะว่าตอนนี้หั้นมันเป็นเวลาบ่ายโมงแหละ แต่ว่าบ่ทันได้พากันกินข้าวเช้าเลยทุกคน
โอ้ เที่ยง
เที่ยงสิบ่ายแล้วนะทุกคน เฮาบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะ เฮาก็เลยสิพากันไป ບິກຊີກ່ອນ ແລ້ວຊິໄປກິນເຂົ້າ ຫຼືບໍ່ຊັ້ນເຮົາກໍອາດຊິກິນເຂົ້າໃນໜ້າປາກຊອຍ ແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍໄປນັ່ງລົດ ໄປຂຶ້ນລົດໄຟ BTS สีม่วงครั้งแรกในชีวิตของหมู่เฮาสາມຄົນເອື້ອຍນ້ອງນະທຸກຄົນເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍໄດ້ ໄປກັນເລີຍຈ້າ ດຽວໄປພໍ້ກັນຕອນທີ່ຢູ່ພຸ້ນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ສຸດຍອດໝູ່ບ້ານທີ່ເຮົາຢູ່ກໍໄດ້. ເຮົາໄປກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍພາກັນນັ່ງລົດເມ ບໍ່ແມ່ນ ມໍເຕີໄຊໄປນັ່ງລົດ BTS ເນາະ.
ກິນຫຍັງດີບໍ່? ກິນອາຫານທະເລ ກິນອາຫານທະເລ.
ຢາກກິນອາຫານທະເລ.
ເປັນຜັດກະເພົາໝຶກແລ້ວກັນເນາະ ຜັດກະເພົາ ອາຫານຕາມສັ່ງ ແບບລວມນະ ທະເລລວມ ຜັດກະເພົາລວມກໍໄດ້.
ໄປພີ່ນ້ອງ ຍ່າງຕາມນ້ອງອອນໄປເລີຍ.
ເປີດໃໝ່
นี่ไง
เอาลองบ่
กินก๋วยจั๊บปะล่ะ
อันนี้เปิดใหม่
หรือว่าร้านอะไรอะ
เออ บ่เลย กินอันไหนบ่
ทะเลเหรอ
อาหารทะเล อาหารทะเลพู้นแหละ อาหารตามสั่ง
ເຂົ້າໄປ ເຮົາກໍຍ່າງໄປເລື້ອຍໆ ເພາະມັນມີແນວກິນ ເຜື່ອມັນມີແນວທີ່ເຮົາຢາກກິນໄງ. ບາງຄັ້ງມັນຢູ່ໃກ້ກັບເຮົາກໍບໍ່ຢາກ ເຮົາກໍໄປຫາເບິ່ງຢ່າງອື່ນທີ່
ແຕ່ວ່າທີ່ແນ່ໆ ຄືຢາກກິນເຂົ້າ.
ເອີ ແຕ່ກິນເຂົ້າກໍດີຄືກັນເນາະທຸກຄົນ ມັນຈັ່ງຊິໄດ້ມີພະລັງງານໃນການທີ່ແບບວ່າ ເຮົາແບບ ບໍ່ແມ່ນທ່ຽງແລ້ວ ມັນບ່າຍໂມງແລ້ວ. หญิงลีแต่งตัวไม่กลัวดำใช่ไหม ดีมันไม่แดด
ຢ້ານດຳ ຢ້ານດຳລາວ
ມັນຢາກດຳ.
ເອີ ຢາກດຳແຮງ.
ເອີ ເຂົາມາຂາຍ. ມັນຈະໃກ້. ໂອ້ ໝາກເງາະໂລລະ 40 ບາດ. ກັບມາດຽວຊິຊື້ເອົາກ່ອນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຍັງຊິມີຫຼືບໍ່. ຢາກກິນໝາກເງາະອະ. ໃສ? ເອີ.
นี่ไงข้าวแกง
กินก๋วยเตี๋ยวเรือปะ โอ้ย อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เราก็ไม่น่าใส่หมวกนะ
เย็นเนาะ เย็น
เย็นมาก เย็นจริงๆ จุดหมายของเราก็คือบิ๊กซี แต่บ่เทื่อสิบ่ฮอดบิ๊กซีดอก ถ้ามันมีร้านที่สิให้เฮากินในหน้าบ้านนี่ เฮาก็กินก่อนเนาะ
มีร้านในหน้าบ้าน
เออ กินก่อนแล้วเฮาจั่งค่อยนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปลงที่
แก้วยังเลยในบิ๊กซี
ไปลงบ่อนที่เฮาสิขึ้น BTS เนาะ ที่จริงเขาบ่ได้มีหยังที่จะไปเอาอยู่บิ๊กซีอยู่แล้ว เออ งั้นเฮาก็ไม่ต้องไป เพราะว่าเฮาแค่หิวข้าวซื่อๆ เฮาก็นึก เออ เฮาก็เลยยังบ่พอ
เบิดแล้วว่าเราสิอัน อยากกินผัดอันนั้น
ผัดกะเพราทะเล
แม่น ทะเลรวม
ทะเลรวม
อาหารจานเดียวนะ
ก็ไปกันเลย ทะเลรวมก็ทะเลรวม อันนี้คือ EP นี้คือเฮาเตรียมแผนการกันซื่อๆ เด้อจ้ะ
ไปหากินข้าวก่อน
เออ เตรียมแผนการกันซื่อๆ ว่าเฮาสิไปไส และก็คือกำลังย่างออกจากหมู่บ้านซื่อๆ เนาะ กันนี่ก็อาจสิบ่เป็นหยัง EP 1 นี่ก็ได้ ก็ฝากรับชมติดตามรับชมตอนต่อไปว่าเฮาสิไปเที่ยวไสกันแน่ทุกคน ว่าสิคุ้มบ่ ที่จริงหมู่เฮาก็อยากไปหลายแต่แหละ แต่ว่าหมู่เฮาบ่ฮู้จักเนาะสถานที่ท่องเที่ยว ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง FC คนใดที่ฮู้จักว่าหมู่เฮาหั้นคืออยู่จุดนนทบุรีทุกคน แต่ว่าหมู่เฮาก็บ่เคยนั่งรถไฟฟ้า BTS สีม่วงจักเทื่อเนาะน้องออนเนาะ นี่จะเป็นครั้งแรกที่สิพากันได้นั่งสามคนเอื้อยน้องนะทุกคน ก็เลยแบบว่า ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดที่เพิ่นฮู้สถานที่เนาะ FC ท่านใดฮู้สถานที่แบบว่าท่องเที่ยวแบบที่หมู่เฮาสิไปได้ฮะ สะดวกสบายก็ซอยคอมเมนต์บอกแนะนำให้หมู่เฮาฮู้นำเด้อจ้าเด้อ สองคนสามคนเอื้อยน้องของหมู่เฮาสิได้ฮู้เนาะ โอเคจ้ะ คลิปนี้เฮาก็สิขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจ้ะ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปจ้า
ต้มแซ่บป้าเอ้ย ที่เฮากินนะ
เออ ต้มแซ่บอันนั้นเฮากิน
แซ่บมาแซ่บแซ่บจ้ะป้าเอ้ย
แซ่บอีหลี แซ่บจนกินบ่เบิด
แม่น ทั้งคุ้มทั้งแซ่บอะ สุดยอดร้านเนาะ
มานั่งกินข้าวก่อนจักหน่อยทุกคนเอ้ย นั่งถ่ากินข้าว ร้านเก่าร้านเดิมที่เคยกินกับน้องออน ที่มี FC บอกว่า <laughs> อวดร่ำอวดรวย <laughs> บ่ได้อวดร่ำอวดรวยพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ ร้านเพิ่นก็ได้นี่ เพิ่นก็ขายบ่แพงทุกคน 40 บาท 50 บาทเนาะ นี่แหละก็เลยมาสนับสนุนเพิ่น อีกอย่างเพิ่นเป็นสามีภรรยาเนาะ เป็นคู่ผัวเมีย แล้วเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บนำนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้องออนเนาะ
สำคัญแซ่บ
ที่สำคัญคือแซ่บ พวกเฮาก็เลยอยากมาอีกเนาะ นี่แหละ ในระหว่างรอ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็ถ่าพ้อกันตอนที่จะกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนสิกินสิให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเด้อจ้ะเด้อ โอเคจ้ะ
ลงมือเลย โอ้ย หิวมากเลย
ได้มาแล้วจ้ะพี่น้องไง
ถ่ายก่อน หอมอ่ะ อ๋อ สุดยอด มีช้อนกลาง
เด้อพี่น้อง ต้มมาแล้วแซ่บๆ น่ากินหลาย โอเคเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ของกินเฮาก็มาแล้วเด้อจ้ะนี่เนาะ ก็มีอยู่สามอย่าง สาวแพรกับน้องก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อจ้ะเด้อ สาวแพรก็ขออนุญาตจบคลิปก่อน เดี๋ยวจะกินข้าวก่อนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้หมู่เฮาสามคนเอื้อยน้องนำเด้อจ้ะเด้อ ไปแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ
เก็บข้างไข่